สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกับ Blocknode กัน เนื้อหาของข่าวน่าสนใจแบบนี้ว่า จีนเปิดระบบ NFT ใช้เอง สร้างเชนแยกเอง ไม่ผูกกับเงินคริปโตสกุลใดๆทั้งสิ้น ที่น่าสนใจของประเด็นข่าวนี้คือ NFT มาและไปต่อยาวๆแน่นอน ตอกย้ำให้เราคนทำงาน NFT ได้ทราบว่ายังไง NFT ก็มีบทบาทและความสำคัญณปัจจุบัน รวมไปถึงอนาคตแน่นอน ไม่งั้นประเทศจีนที่แบน NFT แบนบล็อกเชน แบนคริปโต ถึงสร้างทุกอย่างที่คล้ายหรือเหมือน NFT บล็อกเชน และก็คริปโตของเขาเอง เพราะเขาเห็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้า แต่ประเทศจีนเองยังไงรัฐบาลของเขาก็ขอควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง ข่าวในวันนี้มาตอกย้ำให้เพื่อนๆมั่นใจอีกครั้งนะคะว่า NFT มาเพื่อไปต่อแน่นอน ใครที่สร้างสรรค์ผลงาน NFT อย่า อย่าหยุด อย่าท้อ อย่าหมดกำลังใจนะคะ ให้ซุ่ม ให้ทำต่อไป ให้ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งผลงานของเราต้องเข้าตาใครสักคนแน่นอน ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกของ NFT บล็อกเชน DeFi หรือคริปโต และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพสำคัญมากๆ ณ ช่วงเวลานี้ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรง โชคดีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ